โรงเรียน Eco School นะคะ นำทีมโดยนะคะท่านผอ.จินดาเกษศรี นางสาวอัมพรอุบลชัยและดิฉันนางสาวสวนีพุทธสมนะคะ ได้มีการไปอบรมนะคะแนวทางการดำเนินงานโรงเรียน Eco School ระดับกลางนะคะระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะณโรงแรม ชลพฤกษ์รีสอร์ทนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะโดยเนื้อหาสาระนะคะก็จะมีนำเสนอให้กับคุณครูได้ฟังกันณโอกาสนี้ค่ะ โรงเรียน Eco School นะคะก็คือโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนนะคะโดยใช้สิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อสนับสนุนนะคะกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตและขึ้นเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบตระหนักต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมและพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ฉะนั้นนะคะสิ่งแวดล้อมศึกษานะคะจึงเป็นกระบวนการสำคัญที่ใช้สำหรับการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน Eco School ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะคุณครูนะคะต้องทราบถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งแวดล้อมศึกษากับการศึกษาสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งสองคำนี้เป็นคำที่คล้ายๆกันนะคะสิ่งแวดล้อมศึกษานะคะก็คือกระบวนการในการพัฒนาคนนะคะย้ำว่าคือกระบวนการนะคะสำหรับการศึกษาสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือเน้นในเรื่องของข้อมูลความรู้นะคะหรือว่าระบบนิเวศนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะสิ่งแวดล้อมศึกษาก็คือกระบวนการส่วนการศึกษาสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือความรู้นั่นเองนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก่อนที่ คุณครูเนี่ยจะลงไปปฏิบัติกับนักเรียนนะคะเขาบอกว่าให้คุณครูนะคะ กำหนดพื้นที่โดยสำรวจพื้นที่นั้นๆนะคะเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยลงไปสำรวจเพื่อที่จะไปศึกษาปัญหาและก็แก้ไขปัญหาในพื้นที่นั้นๆนะคะ โดยนะคะคุณครูเนี่ยจะต้องใช้สามเหลี่ยมพีระมิดนะคะหรือสามเหลี่ยมที่ เขากำหนดไว้ให้นะคะเพื่อไปค้นหาแผนที่นะคะดังตัวอย่างต่อไปนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นสามเหลี่ยมที่คุณครูจะต้องใช้นะคะก็คือหนึ่งคุณครูจะต้องไปดูนะคะว่าภูมินิเวศนะคะในบริเวณนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะคะภูมินิเวศก็คือไม่ว่าจะเป็นลักษณะทาง ชีวภาพลักษณะทางกายภาพนะคะภูมินิเวศในเหล่านั้นเนี่ยเป็นยังไงเสร็จแล้วนะคะคุณครูจะต้องหาการใช้ประโยชน์นะคะของภูมินิเวศนั้นๆนะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรกับชุมชนกับสังคมหรือว่ากับทรัพยากรธรรมชาตินะคะส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นผลกระทบผลกระทบเนี่ยก็จะเป็นผลกระทบในเรื่องของผลกระทบทางบวกผลกระทบทางลบนะคะแล้วก็มีประเด็นศึกษาดังตัวอย่างต่อไปนี้นะ ตัวนี้นะคะก็เป็นงานของกลุ่มของคุณครูอัมพรนะคะซึ่งคุณครูอัมพรเนี่ยได้ไปศึกษาบริเวณพื้นที่ของการปลูกมะนาวในวงบ่อนะคะซึ่งมองในตาเปล่าแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามะนาวนะคะเป็นมะนาวที่ ต้นที่ไม่สวยงามนะคะ ก็คือมองปัญหาแล้วว่ามันน่าจะขาดสารอาหารหรือว่าขาดน้ำต่างๆนะคะ แต่ว่าห้ามคุณครูฟันธงเด็ดขาดนะคะ ว่าปัญหาของมันคืออะไร คุณครูจะต้องไปหาภูมินิเวศก่อนนะคะ เพราะว่าภูมินิเวศของเขาเนี่ยในบริเวณนั้นน่ะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีขนาดของพื้นที่นะคะ มีดินอะไรดินเหนียวนะคะ แล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยมีเศษหญ้า มีเศษวัชพืช หรือว่ามีสัตว์ต่างๆหรือเปล่านะคะ อากาศเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากที่ศึกษาแล้วนะคะ ก็จะต้องไปดูประโยชน์ของพื้นที่ด้วยนะคะ ในพื้นที่ของโรงแรมนะคะ เรามองเห็นประโยชน์นะคะว่าโรงแรมเนี่ยนะคะได้นำผลผลิตนะคะไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดการศึกษาดูงานในโรงแรมนะคะ ส่วนผลกระทบนะคะก็คือน้ำในโรงแรมเนี่ยมีไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ดินเนี่ยและน้ำเนี่ยมีสารเคมีปนเปื้อน นี่ก็คือผลกระทบนะคะ ผลกระทบเนี่ยมีทั้งทางบวกแล้วก็ทางลบนะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วก็ฟันธงเลยว่านะคะ ประเด็นปัญหาเนี่ยก็คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับน้ำที่ไม่เหมาะสมจึงทำให้ต้นมะนาวเนี่ยไม่สวยนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากให้คุณครูดูที่ประเด็นปัญหา เขาบอกว่าไม่ให้ฟันประเด็นปัญหาแบบตรงๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นการชี้นำนักเรียน ฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องคิดเป็นนะคะ ฉะนั้นการอบอกประเด็นปัญหานะคะ ก็ต้องบอกทางทางอ้อมนะคะ อย่างเช่น ปัญหาเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติในโรงแรมนะคะ เนี่ยถ้าเป็นประเด็นแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถคิดปัญหาเองได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะก็จะไปดูขั้นตอนต่อไปในการจัดการในเรื่องของโรงเรียน Eco School นะคะ เพราะว่าเขาจะให้เรานะคะ สอนนักเรียนแบบบันไดเจ็ดขั้นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ บันไดเจ็ดขั้นนะคะ ก็คือเครื่องมือในกระบวนการเรียนรู้ตามภารกิจของโรงเรียน Eco School เลยนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของบันไดทั้งเจ็ดขั้นนะคะ ที่เราจะนำไปพัฒนาโครงการ Eco School ในโรงเรียนของเรานะคะ บันไดขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยสำรวจและค้นหาประเด็นศึกษาประเด็นการเรียนรู้นะคะ ก็คือประเด็นที่คุณครูกำหนดในสี่ในสามเหลี่ยมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าเป็นประเด็นอะไรแล้วก็ให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าในพื้นที่ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ อย่างเช่นพื้นที่ในป่ามะนาวเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ นี่นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการสำรวจของนักเรียนนะคะ ในบันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนก็จะเข้าไปสำรวจนะคะว่าในพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ของพื้นที่อะไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำรวจคือนักเรียนจะเห็นอะไรบ้าง นักเรียนก็จะเขียนว่าเห็นดินเห็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เห็น ได้ตรวจสอบค่าของดินนะคะ หรือว่าไปดูปริมาณค่าต่างๆในดินนะคะ โดยใช้เครื่องมือวัดนะคะ อ่ะนะคะ บันไดขั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นการหาความรู้ฐานนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยก็จะไป ต่อยอดจากบันไดขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะเอามาเขียนนะคะว่าดินที่เห็นเนี่ยเป็นดินลักษณะแบบไหนนะคะ เป็นสีดำ เป็นดินอุ้มน้ำ เป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็ไปดูซิว่ามีสิ่งชีวิตในบริเวณนั้นอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็จะไปสำรวจหารายละเอียดต่างๆนะคะ ต่อยอดจากบันไดขั้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบันไดขั้นที่สามนะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ สืบเนื่องมาจากบันไดขั้นที่สองอย่างเช่นเคยนะคะ ก็นี่นะคะกลุ่มนี้นะคะก็จะมองเห็นนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากน้ำนะคะ เพราะว่าบริเวณข้างๆเนี่ยไม่มีน้ำประปาเลยนะคะ ก็คาดว่าน่าจะใช้น้ำจากคลองน้ำนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่เกิดจากน้ำนะคะ ก็มาดูสาเหตุว่าปัญหาที่เกิดจากน้ำเกิดจากอะไร เพราะว่า หนึ่ง ก็คือปริมาณน้ำเนี่ยน้อยลงนะคะ สองเนี่ยวัชพืชในน้ำเนี่ยเยอะนะคะ ทำให้น้ำแห้งนะคะ ผลกระทบก็เลยทำให้น้ำ ลดลงนะคะ น้ำแห้งนะคะ แล้วก็ทำให้ผลผลิตมะนาวเนี่ยน้อยลงนะคะ นี่ก็คือปัญหาที่ทำให้ต้นมะนาวไม่สวยนะคะ บันไดขั้นที่สี่นะคะ เป็นการเรียนรู้สถานการณ์และกำหนดทางเลือกค่ะ จากการกำหนดทางเลือกนะคะ กลุ่มนี้น่าจะกำหนดทางเลือกก็คือเรื่องของน้ำนะคะ ก็มาดูสาเหตุนะคะ สาเหตุก็คือปริมาณน้ำน้อยลงนะคะ แล้วก็วัชพืชในน้ำเนี่ยมีจำนวนมากใช่ไหมคะ ทางเลือกนะคะที่จะแก้ไขก็คือกำจัดวัชพืชนะคะ แล้วก็บำบัดน้ำที่กำลังเน่าเสียนะคะ เพราะว่ามีจำนวนวัชพืชเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่แก้ไขจากทางเลือกแล้วแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำที่คุณภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ มีพื้นที่ในการเก็บน้ำมากขึ้นนะคะ ทำให้น้ำในบ่อนั้นไม่ไม่แห้งแล้งนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแผนภาพต้นไม้นะคะ ก็ ยังอยู่ในบันไดขั้นที่สี่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นการนำ ประเด็นปัญหาที่เราพบเจอนะคะ มาวิเคราะห์ว่าเมื่อเราเอาปัญหานี้มาแก้ไขปัญหาแล้วผลที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ บันไดขั้นที่ห้านะคะ ก็เป็นการวางแผนจัดการค่ะ ในกลุ่มนะคะอาจจะวางแผนจัดการนะคะ จัดเวรประจำ สัปดาห์ทุกหรือว่าจัดเวรทุกๆวันศุกร์เพื่อที่จะไปตรวจสอบในสวนมะนาวนะคะ รดน้ำหรือว่าดูแลวัชพืชในสวนมะนาวนะคะ หรือนะคะอาจจะจัดเวรนะคะไปดูวัชพืชนะคะ แล้วก็อยู่ที่อยู่ในคลองน้ำนะคะ แล้วก็มีการจดบันทึกนะคะ หรือว่าอาจจะติดต่อประสานงานกับคุณครูที่ปรึกษาเพื่อที่จะประสานงานให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มานะคะ เอาวัชพืชออกจาก แหล่งน้ำให้เรานะคะ อาจจะเป็นกำหนดว่าทุกๆหนึ่งเดือนนะคะ มีการพัฒนาในในจุดๆนี้ แล้วก็มีการจดบันทึกนะคะ เป็นการวางแผนการทำงานค่ะ อ่ะนะคะ ในบันไดขั้นที่หกนะคะ เป็นการลงมือปฏิบัติอันนี้ไม่ยาก ก็ต้องให้นักเรียนทำตามแผนในบันไดขั้นที่ห้าค่ะ ค่ะส่วนบันไดขั้นที่เจ็ดนะคะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นบันไดขั้นสุดท้ายนะคะหลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ปฏิบัติตามแผนการตามกระบวนการทั้งหกขั้นมาแล้วนะคะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะก็จะไปดูว่าจุดประสงค์ที่เราพัฒนาณจุดจุดนั้นนะคะเรามีจุดประสงค์พัฒนาให้กับใครนะคะอย่างเช่นพัฒนาให้กับโรงเรียนนะคะเราก็จะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับเพื่อนนักเรียนนะคะโดยมีวิธีการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการไปพูดคุยนะคะการไปสอบถามหรือว่าการ ไปให้ความรู้หรือว่าตามแหล่งโซเชียลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะคะนี่เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ
สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มฟ้าใสของเรานะคะ จะมาชวนทุกคนนะคะในชุมชนไปช่วยกันดูแลแม่น้ำกันค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มามาช่วยกันนะจ๊ะ คนธรรมดากับมือน้อยๆเพื่อแม่น้ำของเราล่องลอยอย่างสวยงาม เก็บขยะในน้ำทุกชิ้น ดูแลแม่น้ำสะอาดเข้าไว้ อย่าให้ใครทำลายแม่น้ำของเรา เราเป็นคนทางซ้าย เราเป็นคนทางขวา แล้วหันมารวมใจสู้ๆก่อนจะเทจะทิ้งคิดให้เป็นเรื่องใหญ่ ดูแล หัวใจเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบทเพลงอย่าลืมนะคะ อย่าลืมช่วยกันดูแลแม่น้ำของเราเพื่อจะได้สะอาดสดใสค่ะ